วันนี้เจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างแล้ว ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย ขับไประยะทางประมาณสัก200นี่น้ำมันยุบเนี่ย น้ำในหม้อพัก ในหม้อพักมันยุบไปเยอะเลยเนี่ย แต่ว่าหม้อน้ำนี่ไม่เป็นไรนะไม่เห็นยุบเลย ไปหาช่างแล้วเขาบอกว่า มันต้องเปลี่ยนตัวนี้ ตรงนี้ ท่อข้างในนี่ท่อน้ำนี่ ตรงนี้นี่ เป็นท่อน้ำข้างใน ยาวมานี่มานี่ ต้องเปลี่ยนต้องถอดออก แต่สายยางนะมันยังดีอยู่นี่สายยางยังดี ยังไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแต่ท่อเขาว่างั้นนะ แต่ว่าอีกร้านหนึ่งไปเมื่อเช้าเขาบอกว่า ประมาณ 2,000 ผมก็เลยตัดสินใจขี่รถกลับเข้ามาในค่ายมา ถามช่างข้างในบอกว่าไม่จำเป็น เปลี่ยนแค่ท่อนี้นี่ ท่อนี้ท่อนี้นี่ เปลี่ยนท่อนี้ ผมไปซื้อมาแล้วเนี่ย เช้า ราคา190 บาทไม่เห็นต้องถึง 2,000 ตรงไหนเลย แบบโดนหลอกกินแล้ว น้ำหม้อน้ำก็ไม่ยุบขี่ไปประมาณสัก200 กิโลเนี่ยต้องจอดดูแล้ว จอดดูว่าน้ำมันแห้งไหมในหม้อน้ำพักเนี่ย มันก็ไม่เชิงแห้งหรอกมันก็ ยุบไปนะยุบไปเยอะ มันยุบลงยุบไปเยอะ ช่างเขาบอกว่าให้สังเกตตรงนี้เวลาจอด มันมีรูรั่ว ตรงนี้มันจะมีรูรั่ว มันรั่วออกตรงนี้น้ำเนี่ยมันรั่วออกตรงนี้ ก็เลยไปซื้อมาให้ช่างเขาทำให้ แต่ว่าตอนนี้รอก่อนช่างยังไม่อยู่ช่างออกไปธุระข้างนอก เดี๋ยวมา เนี่ยท่อที่ซื้อมา เป็นแบบเนี้ย ประมาณ190ไม่แพงเลยไม่แพง เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนอันนี้ออกเอาใส่ มาแล้ว ตัวจริงเสียงจริงช่างมืออาชีพช่างใหญ่ ฝีมือดี เนี่ย ราคาถูกด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่นานหรอก ดูแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ มันมีไม่กี่ชิ้นเองเนาะ มันเปลี่ยนท่อยางตรงไหนอีก มันบอกว่าเปลี่ยนทั้งคันน่ะเปลี่ยน มันมีกี่เส้นท่อยาง
เปลี่ยนรอบคัน
รอบคันเหรอ
มีหลายเส้น เราก็เอาแค่
แต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมั้งเนาะ
ต้องโอ้
เอาแค่ตรงที่มันมีปัญหานี่ก็พอแล้ว
นี่สองเส้นนี่เส้นหนึ่งเส้นได้เส้นหนึ่ง นี่ก็ยังดีเลย
ยังนิ่มอยู่ยังไม่แข็ง เมื่อเช้าไปเติมลมมาแล้ว5 ล้อน่ะ ไอเติมลมไนโตรเจนน่ะ
ฟรี
ให้มันไป40 บาทแล้วก็ให้กินขนมอีก20นี่เป็นสภาพของเก่าใช้มาหลายปีแล้ว ประมาณ10 กว่าปีแล้วเนี่ยของเก่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยน